ว่างหลุดพ้นนะครับ ว่างหลุดพ้นนะครับไม่มีใครหลุดพ้นมีแต่ความว่างที่หลุดพ้น หลุดพ้นจากอุปทาน จากอวิชชา จากสังขารจากวิญญาณจากนามรูปจากอายตนะผัสสะเวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกะ ทุกขโทมนัสอุปายาส ว่างหลุดพ้นนะครับหลุดพ้นจากอะไร หลุดพ้นจากธรรมทั้งหลายว่างหลุดพ้น จากจิตนะครับว่างหลุดพ้นจากใจว่างหลุดพ้นจากกาย ว่างหลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้านะครับมีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ว่างหลุดพ้น ว่างหลุดพ้นจากอายตนะ ทั้ง12ภายในภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ว่างหลุดพ้น ว่างหลุดพ้นจากธาตุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณว่างหลุดพ้น นะครับ เพราะว่าความว่างคือสุญญตาปรมานุตตรสุญญตาเนี่ยจะหลุดพ้นจากธาตุขันธ์อายตนะ เพราะว่า สิ่งที่เป็นธาตุขันธ์อายตนะเนี่ยมันเป็น สิ่งเกิดดับ นะครับเป็นสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งอุปทานเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์เป็นที่เกิดแห่งความทุกข์ นะครับแล้วก็เป็นทุกข์ในตัวมันเอง และเป็นที่ตั้งแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่างหลุดพ้นนะครับว่างหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ เรื่องโลกนะครับเรื่องเปลือกคือเรื่องโลกโลกเรื่องที่ไร้สาระ ก็ว่างก็หลุดพ้นจากโลกกระทำ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญตา ว่างหลุดพ้น หมายความว่าโลกธรรมมันก็มีอยู่แต่ว่าไม่ ความว่างมันหลุดพ้นนะครับไม่ไปอุปทานในโลกธรรมกาย เวทนาจิตธรรมก็มีอยู่แต่ว่างหลุดพ้นจากกายเวทนาจิตธรรมไม่อุปทาน มันก็เลยเป็นสักว่าโลกสักว่าธรรม สักว่ากายสักว่าเวทนาสักว่าจิต สักว่าธรรม รู้มันก็รู้อยู่เห็นอยู่ได้ยินอยู่ทราบอยู่ก็สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ ธาตุก็มีอยู่ตามธรรมชาติก็สักว่าธาตุตามธรรมชาติแต่ว่างหลุดพ้นนะครับ ไม่อุปทานในธาตุขันธ์อายตนะ คลายความ เพลินพอใจอยากใคร่ นะครับความลุ่มหลง ในธาตุขันธ์อายตนะ ว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเราว่างามเที่ยงสุขเป็นตัวเป็นตน ซึ่งเมื่อได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติทำตามคำสั่งสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เกิดการตรัสรู้ตามนะครับ ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราหาความงามความเที่ยงความสุขความเป็นตัวเป็นตน ได้ไหมนะครับ มีแต่ความเป็นทุกข์มีแต่ความเปลี่ยนแปลงความไม่ยั่งยืน ความไม่มีตัวตนความไม่ใช่เรา ไม่เป็นเราไม่เป็นของเราไม่มีเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรานะครับ ก็จะเกิดความนิพพิทาความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดในกายเวทนาจิตธรรมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในธาตุขันธ์อายตนะ นะครับในกายในจิตในใจในธรรมทั้งหลาย ที่เป็นบุญเป็นบาปกุศลอกุศลเป็นดีเป็นชั่วเป็นถูกเป็นผิด ก็หลุดพ้นนะครับเข้าสู่สุญญตาคือความว่างเขาเรียกว่าว่างหลุดพ้น เมื่อว่างหลุดพ้นแล้วมันก็เลย ไม่ต้อง กังวลเรื่องความคิดความจำความรู้สึก นะครับความรู้ความเข้าใจความรู้ความเห็นความเชื่อความต้องการของใครๆอีก นะครับว่างหลุดพ้น เมื่อว่างหลุดพ้นแล้วก็หลุดพ้นถาวรนะครับ ไม่มีการติดกายติดใจติดจิตติดธรรมนะครับว่างหลุดพ้น เป็นปรมานุตตรสุญญตานะครับเข้าถึงความเป็น ความจริงนะครับเข้าถึงความจริงบรรลุความจริงแจ้งความจริงแล้วแลอยู่ นะครับ ไม่สงสัยอะไร ในเรื่องของ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับไม่ลังเลไม่สงสัย นะครับไม่สับสนนะครับ เข้าถึง นะครับ ว่างหลุดพ้นนะครับว่างหลุดพ้น เพราะคนเราเนี่ย เพราะการไม่ได้ฟังธรรม ไม่มีศรัทธาในการศึกษาปฏิบัติ มันก็เลย ไม่เข้าถึงความว่างนะครับก็เลยติดอยู่ที่กายที่จิตที่ใจที่ธรรม ติดอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรม ติดอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ติดอยู่ที่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ติดอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดจิตใจความรู้ความเห็นความเข้าใจเป็นสมมุติบ้างเป็นบัญญัติบ้าง ว่างหลุดพ้นจากสมมุติจากบัญญัติสัจจะรูปจิตเจตสิกนิพพาน นะครับว่างหลุดพ้นหมดทั้งบัญญัติทั้งปรมัตถ์ทั้งสัจจะทั้งมายา ว่างหลุดพ้นนะครับแต่ว่าโลกก็ยังมีอยู่ธรรมก็ยังมีอยู่อะไรอะไรก็ยังมียังเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ว่าว่างนั้นไม่มา สิงสถิต นะครับไม่มาอุปทาน ไม่มายึดถือยึดมั่น ในอะไรอะไร นะครับให้ต้องเดือดร้อนให้ต้องฟุ้งซ่านให้ต้องสับสนให้ต้องเครียด นะครับ หรือว่าให้ต้อง เกิดวัฏจักรเกิดภพภูมิภพชาติทางความคิดทางใจทางจิตทางอารมณ์ทางความรู้สึก ฉะนั้น ว่างหลุดพ้น ดีๆนะครับ เมื่อว่างหลุดพ้นแล้ว ก็หมดห่วง หมดกังวล เพราะชีวิตจริงๆนั้น คำว่าว่างหลุดพ้น นะครับ ไม่มีอะไรให้ติดไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีอะไรให้เกาะ นะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างใน โลกนี้ที่เรียกว่ากายใจสังขาร นะครับ เรียกว่าธาตุเรียกว่าธรรมเรียกว่าความเป็นทิพย์ นะครับ มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้วเพราะมันเกิดดับมันไม่เที่ยงมันยึดถือไม่ได้มันเชื่อใจวางใจมั่นใจไม่ได้อาศัยพึ่งพิงไม่ได้ นะครับท่านก็เลยให้เรานั้นปล่อยวาง ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ให้หลุดพ้นนะครับก็ว่างนี่แหละหลุดพ้น นะครับเพราะว่า ความจริงคือที่เราเรียกกันว่าเป็นเรา เป็นสัจจะคือความว่าง ที่เรียกว่าปรมานุตตรสุญญตา นะครับ ว่างหลุดพ้นนะครับไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีกายไม่มีจิตไม่มีใจ ไม่มีธรรมนะครับมีแต่ความว่าง ที่หลุดพ้น ไปจาก กิเลสกรรมวิบากจากธาตุขันธ์ อายตนะ นะครับจากอวิชชา สิ่งที่เรียกว่ากิเลสก็ตามอุปกิเลสสังโยชน์มีตนสังโยชน์ ต่างๆก็ตามเนี่ย ว่างหลุดพ้นได้หมด เพราะว่าความว่างเนี่ยไม่ติดอยู่แล้วไม่ยึดอยู่แล้ว นะไม่ถือสาหาความไม่เอาเรื่องเอาราว ไม่มีการเพลินหมกมุ่นผูกพัน นะครับ เพราะว่าทราบความเป็นจริงรู้ความเป็นจริงเข้าใจความเป็นจริงเห็นแจ้ง ประจักษ์ชัด ต่อชีวิตที่ความทุกข์ที่มีอยู่เต็มโลกนะครับเกิดแก่เจ็บตายก็ทุกข์ นะครับความหวังสมหวังผิดหวังพลัดพราก มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสมมุติบัญญัติ ซึ่งมัน ก่อเกิดทุกข์ทั้งหมดนะครับมันมีโลกนี้ที่กำลังสมมุติแบ่งแยกดินแดงแบ่งแยกประเทศแบ่งแยกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด แบ่งแยกความเป็นคนเป็นสัตว์ชนชั้นวรรณะแบ่งแยกฐานะการศึกษา เสื้อผ้าหน้าตาที่อยู่อาหารยารักษาโรค อาชีพ การใช้ชีวิต ทุกอย่างถูกสมมุติขึ้นมาอุปโลกขึ้นมา แต่ว่างไม่ติดไม่ยึดนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสังขาร ที่สมมุติขึ้นมาตามภาษาของมนุษย์ แต่มันก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนเดิม นะครับเหมือนเหรียญสองด้านมันก็ทุกข์ซ้อนทุกข์สังขารซ้อนสังขารธรรมซ้อนธรรมกิเลสซ้อนกิเลสวิบากซ้อนวิบาก ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราหรอก แต่สัตว์เอา อุปทานเอาสมมุติ นะครับเอาอุปสงค์ อุปธิเข้าไป จับยึดติดนะครับ แต่ก็ยึดไม่ได้หรอก เพราะทุกอย่างมันอนิจจัง ทุกอย่างมันทุกขัง ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ ทุกอย่างมันอนัตตา มันต้องหลุดต้อง เสื่อมต้องสลายต้องหายต้องหมดอายุขัยอายุความ ต้องป้องเกษียณต้องแก่เจ็บตาย ต้องดับต้องสูญต้องหาย ต้องแตกต้องสลายต้องผุพัง ไม่ว่าสร้างอะไรขึ้นมา ฉะนั้นการที่เราว่างหลุดพ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องสูญเสียอะไร ว่างหลุดพ้น ที่เราศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าโลกิยธรรมการมีความรู้การเรียน การสอนการสวดการสร้างการเผยแพร่การปฏิบัติ การมีครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องญาติศิษย์อาจารย์คนรักมิตรศัตรู นะครับ การมีลูกหลานญาติพี่น้องสรรพสัตว์มีบ้านมีรถมีเงินมีงานมีการใช้ชีวิตเกิดแก่เจ็บตายนะครับเหมือนบทเรียนบทหนึ่ง ที่เราเรียนซ้ำซ้อนซ้ำซากมากี่ภพกี่ชาติมันก็เหมือนเดิมกันหมด วันหนึ่งเรามาได้สติระลึกรู้สึกตัวเข้าใจตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลาย การ เกิดคลาย ความทุกข์นะครับเราก็คลายกำหนัด คลายความพอใจอยากในภพชาติต่างๆนะครับก็หยุดการเวียนว่ายตายเกิดก็ ว่างก็หลุดพ้นไป นะครับไม่ต้องมาวุ่นวายกับการเกิดการตายหรือว่าไม่ต้องวุ่นวายกับสร้างภพสร้างชาติสร้างบุญสร้างกรรม หรือว่าการ ชดใช้กรรมชดใช้บุญหรือว่าการแสวงหาความสุขความทุกข์ในวัฏจักรในยุทธภพ ซึ่งแต่ละหนแต่ละแห่งที่ไปมันก็ไปด้วยธาตุด้วยขันธ์ด้วยอายตนะ กับธาตุขันธ์อายตนะ แล้วก็มีมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกซึ่งแต่ละโลกก็ ทุกข์ทั้งหมด ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะว่าเป็นที่ตั้งของธาตุธาตุมันทุกข์ขันธ์มันทุกข์อายตนะมันทุกข์ ทุกข์ที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเสียด้วยเขาเรียกทุกข์เปล่าๆทุกข์เสียเวลา ฉะนั้นก็เลยเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับละความเพลินพอใจอยากใคร่ ในการเกิดใหม่ ในการสร้างภพสร้างภูมิสร้างชาติสร้างทุกข์ นะครับก็จะเป็นผู้หลุดพ้นคือความว่าง ว่างหลุดพ้นนะครับไม่ต้องวุ่นวายกับ การ ตัดเตรียม ตัวเกิดเตรียมตัวตายเตรียมตัวอยู่เตรียมตัวไปมา ซึ่งเราเตรียมมาทุกภพทุกชาติแหละเตรียมมาเท่าไหร่ก็ไม่พร้อมสักที ทีนี้เรา ควรจะเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายสลดสังเวชเอื่อมละอา กับการมีธาตุมีขันธ์มีอายตนะ มีภพมีภูมิมีชาติ ซึ่งทุกครั้งที่เราเกิดมันทุกข์หมดแหละ ทุกๆอารมณ์ทุกความรู้สึกทุกความนึกคิด เราก็เลยว่างหลุดพ้นไปจากความคิดจากใจจากจิตจากวิญญาณ จากสัญญาเจตนาภาษามนสิการ นะครับ ว่างหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไป มันจะได้หวางๆไปมันจะได้พ้นพ้นไปมันจะได้จบจบไป พ้นหูพ้นตาพ้นใจ พ้นตาพ้นรูปเสียงสัมผัสธรรมารมณ์พ้นดินน้ำลมไฟไป พ้นธาตุพ้นขันธ์ไปพ้นความทรงจำความคิดความรู้สึก เมื่อพ้นแล้วมันก็ว่างนะครับว่างแล้วไม่ต้อง คอยห่วงคอยหวง ตัวตน สัตว์บุคคลเราเขาของเราของเขา ซึ่งมันไม่ใช่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสมมติ กฎหมาย ธรรมวินัย นะครับบัญญัติสมมุติสัจจะมายา มันก็เลยยุ่งนะครับจริงๆการที่เราว่างหลุดพ้นนี่แหละมันการเอาตัวรอด ไม่อย่างนั้นมันเอาตัวไม่รอดนะครับมันเอาแต่ตัวตนหลายๆตัวหลายๆตนทับถมกันกระทบกระทั่ง กระแทกกระทั้นกระทบกระเทือนผลสุดท้ายก็ แต่ความรักความสามัคคีมีทุกข์เปล่าๆเหนื่อยเปล่าๆลำบากเปล่าๆชีวิตมีปัญหาเปล่าๆ ฉะนั้นเราก็เลย ว่างหลุดพ้นดีกว่านะครับจะได้หมดเรื่องหมดราว จะได้จบ กิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานแจ้ง จะได้ถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมก็คือว่างหลุดพ้นนั่นเอง นะครับก็แล้วก็แลอยู่ มีวิมุตติญาณทัศนะ รู้เห็น นะไม่กำเริบเรื่องจิตเรื่องใจเรื่องวิญญาณไม่กำเริบเรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรม ไม่กำเริบเรื่อง การสังวรสำรวมระวัง ในอายตนะ นะครับจะได้สติ อารมณ์จะได้สงบ นะครับก็อาศัยว่า ว่างหลุดพ้น นะครับว่างหลุดพ้น แต่ถ้ายังวุ่นวายที่จะเรียนจะสอนจะสวดจะสร้างจะเผยแพร่ปฏิบัติจะเอาโลกเอาธรรมจะเอานั่นเอานี่อยากได้นั่นได้นี่ต้องการมีนั่นมีนี่ ผลสุดท้ายก็เป็นหนี้ ชีวิตหนี้กรรมหนี้กิเลสหนี้วิบาก ใช้กันไม่หวาดไม่ไหวยังก็ตัดหนี้ตัดกรรมตัดกิเลสวิบากเสียโดยว่างหลุดพ้น นะครับว่างหลุดพ้นว่างหลุดพ้นไป นะครับมันจะได้หวางหวางไปมันจะได้ พ้นพ้นไปมันจะได้ผ่านผ่านไป จะได้ไม่ต้อง รำคาญหงุดหงิดฟุ้งซ่านจะได้ไม่เอะอะอังเลสงสัยจะได้ไม่ต้องอะไรกับอะไรกับสรรพสัตว์สรรพสิ่ง จะได้โล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆคลี่คลายผ่อนคลาย นะครับ ว่าง นะครับหลุดพ้น ว่างหลุดพ้นดีๆก็จะหมดทุกข์หมดโศกหมดหนี้หมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ นะครับก็จะมีอยู่มีกินมีใช้ นะครับ สบายๆมีโชคมีลาภมีวาสนามีบารมี นะครับแต่ไม่ติดไม่ยึด มันก็เลย ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้นะครับก็เลยไม่ขัดแย้งขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์กับใครๆใช้ชีวิตเรียบง่ายจนถึงวาระสุดท้ายว่างไม่อยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นก็เลย ว่างหลุดพ้น นะครับว่างหลุดพ้นดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ